เอาแล้วก็ต้องสวัสดีพ่อพี่น้องนะฮะวันนี้ก็มีแต่ผม ไอ ซี นะฮะสำหรับวันนี้เราจะมามีสาระกันสักวันหนึ่งนะฮะวันนี้เราจะมาพูดถึงประวัติของรถถัง เค วี สอง นะฮะที่ทุกคนแบบว่าแบบบอกว่ามันโหดมากๆนะฮะแบบว่า บางคันนี่โดนเม็ดเดียวนี่ถึงกับนั่งร้องไห้เลยนะฮะแบบว่า เลือดเลือดเต็มเลยโดนเม็ดเดียวแบบหายไปเลยนะฮะกลับลงรถกันเลยทีเดียวนะฮะ อ่าคุณเอ่อคุณผู้ชมนะฮะอาจจะยังไม่รู้ประวัติความเป็นมาของเจ้า เค วี สอง นะฮะโอเคงั้นเราไปเริ่มกันเลยนะฮะ อ่า เค วี สอง นะครับหลายๆคนคงเข้าใจว่ามันเป็นรถถังหนักแต่ที่จริงแล้วนะมันคือปืนใหญ่อัตราจรหรือว่า เอส พี จี นะฮะ เค วี สอง นะเกิดมาในเมื่อสงคราม เอ่อสงครามฤดูหนาวนะที่ฟินแลนด์นะถ้าไม่มีสงครามฤดูหนาวเนี่ย เค วี สอง คงจะไม่เกิดมานะฮะและถ้าไม่มีความต้องการที่จะทำลายป้อมปราการนะฮะหรือว่ารังปืนกลนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะเอา เค วี สอง มาเพื่ออะไร <laughs> จะเอามายิงอะไรนะฮะปืน อ่าปืนที่ใช้นะฮะก็เป็นปืนครกนะฮะขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มม นะฮะหรือว่ามิลลิเมตรนะฮะ จะเอาไปตอนแรกนะ เขาคิดจะเอาไปติดกับรถถัง ที หนึ่งร้อยนะฮะแต่ว่ามันถูกปฏิเสธไปเพราะ ที หนึ่งร้อยนะตัวรถมันยาวเกินไปและเป็นรถถังที่ค่อนข้างที่จะล้าสมัยนะที่ถูกยกเลิกนะฮะ แต่มันก็ยังมีตัวเลือกอื่นนะฮะก็คือรถถัง เค วี หนึ่ง นั่นเองนะฮะที่ใช้อยู่นั่นค่อนข้างที่จะเป็นเอ่อ เป็นมาตรฐานนะแล้วก็ เป็นไปได้มากกว่านะฮะแล้วก็ที่ขนาดไม่ใหญ่มากไม่ใหญ่มากเกินไปเลยหรือว่าค่าซ่อมบำรุงนี่จะถูกกว่า ที หนึ่งร้อยนะฮะอ่า ต่อต่อนะฮะช่วงปลายปีนะ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด นะโครงการของ เค วี สอง นะเริ่มต้นขึ้นใช้ชื่อโครงการว่า โอ บี เจ สามสามสี่ นะฮะชื่อนี้ถูกตั้งขึ้นก่อนเอ่อถูกตั้ง ก่อนเรียกว่าเอ่อ ชื่อนี้ตั้งก่อนภายหลังที่ถูกเรียกว่านะฮะ เค วี สอง นะฮะอ่ารถถัง เค วี หนึ่ง เดิมนะฮะที่เป็นรถถังหนักนะฮะที่ใช้อย่างแพร่หลายในกองทัพแดงนะหรือว่าโซเวียตนะฮะ แต่ก็ค่อนข้างที่จะล้าสมัยอยู่พอสมควรนะฮะแต่มันก็ยังดีกว่ารถถังที่หนึ่งร้อยนะฮะ เค วี หนึ่ง เดิมๆนะถูกเปลี่ยนป้อมโดย ในป้อมใหม่นั้นนะจะมีป้อมขนาดใหญ่แล้วก็สูงมากนะซึ่งมันก็เป็นป้อมของ เค วี สอง ที่เราเห็นในเกมนั่นแหละนะฮะ ป้อมใหม่นะฮะ <coughs> ได้ติดตั้งนะฮะปืนครกหนึ่งร้อยห้าสิบสอง มม นะฮะ แอล ยี่สิบ นะซึ่งน้ำหนัก ค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะฮะใน ได้มีการปรับปรุงนะฮะกลไกวงแหวนของป้อมปืนเล็กน้อยนะฮะส่วนตัวป้อมนั้นก็จะเป็นแบบลาดเอียงเล็กน้อยนะฮะ ไม่นานต้นแบบก็สร้างเสร็จนะฮะอ่าแต่ผมขึ้นรูปให้ดูด้วยนะฮะก็อย่างที่หลายๆคนนะทราบว่ารถถัง เค วี สอง นะมีป้อมที่ มหึมามากๆนะฮะอ่าก็ใครที่เล่น WolfOfTorque ก็จะรู้นะฮะว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะฮะถ้ามีเสียงเข้าไมค์ก็ต้องขออภัยนะพูดรอบสองนะฮะ อ่าในการทดสอบนั้นนะฮะนับว่าเป็นข้อเสียอย่างมากนะฮะ ดีกว่าข้อดีของปืนนะมีอยู่ข้อเดียวคือปืนมันใหญ่นะฮะยิงแรงนะฮะ แล้วก็มีขนาดใหญ่มากนะที่ทำให้รถถังนะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะฮะ เคลื่อนที่ช้านะฮะรถนี่โคตรช้าเลยนะฮะแม้จะมีการปรับปรุงระบบวงแหวนของป้อมแล้วก็มีการหมุนป้อมที่ช้านะฮะ อ่ะแต่ก็ยังมีปัญหาคือป้อมติดขัดนะฮะไม่สามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะคือหมุนได้แค่ครึ่งหนึ่งนะฮะอ่า แล้วก็ เต็มที่ก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะฮะเต็มที่ก็ประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแต่ถึงกระนั้นนะฮะมันก็ยังถูกส่งเข้าโรงงานผลิตเพราะแนวหน้านะมีความต้องการที่ใช้มันภายหลังของการเปลี่ยนแปลง KV-2 รุ่น เอ็ม ที หนึ่ง นะฮะ มันเริ่มใช้รบในช่วง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า นะถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะฮะแต่พอมาปีช่วงเอ่อแต่พอมาช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นั้น KV-2 นะถูกส่งกลับนะฮะมาแก้ไขในโรงงานค่อนข้างเยอะนะฮะบางส่วนก็ถูกทำลายบ้างนะฮะโดยเยอรมันยึดไปใช้นะฮะ แล้วก็มีการพัฒนาเป็นรุ่น เอ็ม ที สอง นะฮะ ก็คือป้อมด้านหน้านี้จะไม่ลาดเอียงนะฮะ มีขนาดความสูงมากกว่าเดิมนะฮะเล็กน้อยนะฮะเพื่อให้สังเกตในการได้ดีขึ้นนะฮะติดตั้งปืนหนึ่งร้อยห้าสิบสอง มม อ่า เอ็ม สิบ ที นะฮะ เอ็ม หนึ่งศูนย์ ที นั่นแหละนะ อันเก่ามันปืนอะไรวะ M L ยี่สิบ นะอ่ะมันคือปืน L ยี่สิบ แต่ติดปืนหนึ่งร้อยห้าสิบ มม ปืนใหม่เข้าไปเป็น เอ็ม หนึ่งศูนย์ ที นะ โอ้ยไอ้สัตว์ตะขาบแป๊บนึง แป๊บนึงนะฮะ คุณนึกว่าตัวเหี้ยอะไรวะ อ่ะโอเคฮะมาเข้าเรื่องกันต่อนะเมื่อกี้ไปฆ่าตะขาบมานะ แม่งคุณนึกว่าตัวเหี้ยอะไรนะฮะ <coughs> โอเค เอ็ม หนึ่งศูนย์ ที นะนะฮะเป็นปืนแบบใหม่นะแต่ต้องแลกมาด้วยน้ำหนักที่สูงกว่าปืนรุ่นเดิมนะฮะ จึงมีการทำให้รถนี่เคลื่อนที่ช้ามากขึ้นนะฮะ และปัญหาเดิมคือบริเวณวงแหวนวงแหวนของป้อมปืนนั้นชอบมีปัญหาติดค้างนะฮะไม่สามารถหมุนได้หนึ่งร้อยหกสิบองศานะ แต่ถึงกระนั้นนะฮะก็ยังถูกส่ง KV-2 นะไปผลิตนะฮะไปผลิตเหมือนเดิมนะฮะ KV-2 ถูกผลิตขึ้นตั้งแต่ เอ่อถูกผลิตขึ้นถึงปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง นะฮะ เนื่องจากเยอรมันนะฮะบุกยึดใกล้บุกยึดมาใกล้โรงงานโดยต้องทำการย้ายถิ่นฐานนะฮะการผลิตบวกกับ รถถังที่ล้าสมัยนะและมีราคาแพงเลยทำให้ถูกยกเลิกการผลิตนะฮะ KV-2 นั้นเคยมีแนวคิดที่จะตั้งปืน แซด ไอ เอส นะฮะ <coughs> หนึ่งร้อยเจ็ด มม แต่มันก็เป็นแค่แนวคิดนะฮะ ก็ไม่ได้เอามาทำการติดตั้งแต่อย่างใดนะ อ่ะ ชาวโซเวียตนะฮะ มักเรียก เค วี สอง ว่า เอ่อ ช่างมันเถอะข้ามไปกูอ่านไม่ออกนะฮะ หรือว่าแปลได้ว่ามันคือศูนย์กลางของความน่ากลัวนะฮะ ชื่อเล่นนี่ไม่โคตรยาวนะ <laughs> โอเค นะฮะ ในที่นี้นะฮะ ความน่ากลัวของมันก็คือปืนคก เอ่อ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มม นะฮะ แต่พวกโซเวียตก็กลัวมันเช่นกันนะฮะ เพราะมันค่อนข้างที่จะงอแงนะ เสียบ่อย เคลื่อนที่ช้านะ ตรวจเห็นได้ง่ายนะฮะ อย่างการรบ เอ่อ เรื่องจากการรบแรกของ เอ่อ ของมันนะฮะ ที่ฟินแลนด์ เค วี สอง นั้นมักติดในหิมะนะฮะ ทำให้ เค วี สอง กว่าครึ่งนะฮะ บางส่วนที่ไม่ได้ใช้รบนะ บางส่วนก็ถูกทำลาย ส่วนทหาร ส่วนทหารโซเวียตนะฮะ ก็ทำลายมันเองบางส่วนเหมือนกันนะฮะ เยอรมันก็ยึดไปใช้เองนะฮะ อืม งงไหม <laughs> ช่วงสงครามโลกที่สองเนี่ยมันถูกใช้ เอ่อ ทำลายรังปืนกลนะ แล้วก็ป้อมปราการนะ คอยสนับสนุนทหารราบ ส่วนใช้เป็น เอ่อ เป็นรถนะฮะ บัญชาการนะฮะ บางส่วนเนี่ยก็ใช้เป็นรถบัญชาการ นะ หลังจากการจบสงครามมันก็ไม่เคยถูกใช้อีกเลยนะฮะ อันนี้คือเป็นการ อ่านประวัติครั้งแรกของผมนะ อาจจะ งงๆเลย <laughs> ต้องขออภัยนะ แต่ครั้งถัดไปเดี๋ยวผมจะทำให้มันดีกว่าเดิมนะ อ่ะ เรามาดู ข้อมูลโดยรวมของเจ้ารถถังคันนี้กันเลยนะฮะ รถนะฮะ น้ำหนักของรถถังนะฮะ ห้าสิบสามจุดแปด ตันนะฮะ เอ็ม ที วัน นะฮะ อ่า ส่วน เอ็ม ที ทู นะ หรือว่า เอ็ม ที สอง เนี่ย ก็คือน้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า ตันนะฮะ พลทหารประจำรถ ห้าถึงหก นายนะฮะ อาวุธหลัก เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มม แอล ยี่สิบ เอ็ม ที หนึ่ง นะฮะ แล้วก็ปืน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มม เอ็ม หนึ่งศูนย์ ที เอ็ม ที สอง นะฮะ เครื่องยนต์เป็น V Diesel Diesel นะฮะ ห้าร้อย แรงม้านะ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สิบสองถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ พิสัยทำการรบนะ สองร้อย กิโลเมตรนะครับ จำนวนการผลิต สามร้อยสามสิบสี่ คันนะฮะ โอเค ก็จบกันไปแค่นี้นะสำหรับประวัติของ เค วี สอง นะฮะ ส่วนเครดิตเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกันนะฮะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม